สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ BNS และก็ B&S Channel ขออภัยนะครับ ขอเปลี่ยนท่านิดนึง กลับพบกับผมนะครับ BNS นะครับ และวันนี้เราจะมารวบรวมคลิปที่ผมเปิดไว้ แต่ไม่ได้ทำคลิป เพราะว่าช่วงหลังทั้งไปแข่งมาทั้งอะไรเงี้ยมันยุ่งมากจริงนะครับผม วันนี้เราจะเปิดการ์ด อะไรวะ ยุโรป Legend นะครับ 3 ใบนะครับผมของผมอาเวทัวซันนะครับผมแล้วก็ Valentine Day แล้วก็เปิดแพ็ค 1,500 บาท 2 แพ็คนะครับของ WTC Coffee เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับผม อันแรกนะครับ อันนี้เป็นแพ็ค ผมจำไม่ได้แล้ว รับรองนะได้ตื่นเต้นกันใหม่ แพ็คยุโรปนะครับ 1 แพ็ค แล้วก็จะมีการ์ด ไอ้ World Legend Titanium ด้วยนะ อันนี้เป็นของสิ้นเดือนที่แล้วนะครับผม มา เนี่ย World Legend Titanium ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage ของผมด้วยแล้วกันนะครับผม ทั้ง Facebook ส่วนตัว Fanpage แล้วก็ Fanpage ของ Wisdom Community เรามาดูกัน Titanium ได้อะไร ไป ผมจำไม่ได้นะได้อะไรไปลุ้นกันใหม่ 1 2 3 ต่อยขอบ แม่งเอ้ย 571M นี่คือของที่ได้จาก การเติม 3,000 จริงๆเหรอ มายุโรป Legend นะครับผม สูงสุดก็จะเป็นเนี่ยเนาะริวัลโด สตัมนะครับผม ต่ำสุดก็คาฟูเวลอน มาเตรัสซี่ ได้อะไรวะ ราอูกอนซาเลสนะครับ 2,300M นะ 2,358M อันนี้เป็นของผมเองนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเป็นการเสียเวลา เราไปดูของอันที่2เลย ป้า เปิดตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของ WDC อ v ทัวซันนะครับ หรือน้องดาวรุ่งนะครับผม น้องเขาเรียกอะไรวะ น้องซันนะ ถ้าคนทั่วไปเรียกนะครับ แต่ว่าพวกผมเรียกไอ้ถั่วนะครับผม น้องอายุ 14-15 ปีนะ แต่ผลงานระดับประเทศก็ มีเข้าชิงตัวแทนนะครับผม เราไปดูกันเลยแล้วกันว่าเขา อันนี้เป็นเงินรางวัลของอ v ทัวซันของ Valentine Day เนี่ย เป็นเงินรางวัลจากการแข่งมานะ เป็นการแข่งชิง cash แล้วก็ได้มานะครับผม มาใบที่2จะได้อะไรริวัลโดไปสำหรับน้องเขา เห็นบอกว่าอยากได้บัลลัก <laughs> บัลลักไหมล่ะมึง 2174M นะครับสำหรับคาฟู ไปไอดีถัดไปนะครับผมของ Valentine Day รันแป๊บนึงโอเค เอาโอเค นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเฉพาะ ranking นะนี่ top 10 ทุกซีซั่นเลยนะครับ WDC Valentine Day ไอเบลบอกเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาฟูนะครับ หลังจากที่ จริงๆ คือตอนที่ผมอัดคลิปตัวเนี้ย ผมอัดต่อกันด้วย แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้อะไร แต่มันจำได้ว่ามันบอกว่าเอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คาฟู ไป อีกทีหนึ่ง มันเหมือนตอนที่ผมอัดคลิปมันบั๊กนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบ ต่อมา ได้อะไรวะ <laughs> นึกออกแล้ว คาฟู โอ้โห ตัวจริงสิงเฟสจริงๆนะครับ คาฟู2คนเลยนะครับสำหรับอเมทัวซัน แล้วก็วาเลนไทน์เดย์ส่วนของผมเองนี่ได้อันนี้นะ ของผมเองได้ไอ้ ลาอูกอนซาเลส ไม่ได้ดีกันเท่าไหร่เลย ก็ดีกว่านิดนึง ส่วนนี้เป็นนะครับ แพ็ค 1,500 บาทนะครับผม ที่สุ่มตำนานนะ สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 2 แพ็ค รวมๆหมดนะ 4 คลิปเนี่ย มันจะทั้งหมด 7,500 กับอีก 3,000 เป็น 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท แล้วก็ไม่นับไอ้ World Legend Titanium ที่เป็นของแถของที่แบบเติม 3,000 แล้วได้นะ อ่ะ มากดอันแรกเลยครับผม เฮ้ย ยุโรป Legend ว่ะ ยุโรป Legend ไป ใบที่2 โอเคนะ ยุโรป Legend เนี่ย คือต่ำสุดก็คาฟูเมื่อกี้เวลอนก็ประมาณ 2,000 นะ นั่นคือต่ำสุดแล้ว ใบที่2 ป้าบ ยุโรป Legend กับ World Legend สุ่ม นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก World Legend ก็จะมีตัวที่น่ากลัวมาพวกแบบ ซีแมน เลมัน อะไรพวกเนี้ยนะ พวกนี้จะน่ากลัว ไป ใบแรกเลย ขอสักแบบ 1,500 ขึ้นไปแล้วกัน 1,500 ขึ้นไป เบรเม่ 865M นะครับสำหรับ Address เบรเม่นะ แต่ 2 แพ็ค 2 แพ็คเดี๋ยวนะ 2 แพ็คมันต้องได้ 1,500 บาท 2 แพ็ค 3,000 บาท ผมคิดไว้ต้องไม่ต่ำกว่า 3,000M เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ 860 ตี 900 แล้วกัน อันนี้ต้อง 2,100 ขึ้นไป หรือ 2,100 กว่าๆขึ้นไป เฮ้ย คาฟูก็เกิน <laughs> คาฟูก็เกิน ไป เฮ้ย ได้อยู่ ราอูกอนซาเลสนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับผม นะ ก็ประมาณ 3,000 กว่า ได้อยู่ไม่เจ๊งไม่เจ๊งนะครับผม ยังไงก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม คลิปหน้าจะเอามาอัดสดๆให้นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ